<laughs> อันนี้ถ่ายแล้วนะเนี่ย อันนี้ชื่อว่าร้าน KramBrew KramBrew ก็แปลว่า สีฟ้าสีฟ้าสีครามอ่ะ
คลามเออเออ เออแล้วก็มีบลูอีกเหรอ
เออ เออเออเออ
ดาร์กบลู
KramBrew กำแพงเพชร เดี๋ยวอันแรกก็จะขอชิมกาแฟก่อนนะ
อร่อยอ่ะ
มาชิมบ้าง นี่ นะฮะ
คือสั่งแก้วเดียวแล้วกินกันทั้ง10 คนทั้งรถตู้เหรอ
เออ ทั้งครัวเนี่ย อืม รสชาติดีนะครับรสชาติดี
อ๋อขอบคุณค่ะ เฮ้ยมันแดงหมดเลยเว้ย
บอกตามตรงนะผมจะไม่แวะละร้านเนี้ย เพราะว่า
เข้ามาถึงกาแฟ
เพราะมันอยู่กำแพงเพชรอย่างหนึ่งคือและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ทางเข้ามันเล็กแล้วเกือบเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยทางเข้าเป็นแบบเนี้ยมันเล็กอ่ะเกือบเข้าไม่ได้แล้วเรามากัน หลายคนไงแล้วรู้สึกมันยากก็เลยตัดสินใจอ่ะเดินเข้ามาดูก่อน พอมาดูแล้วนี่มันจะเป็นร้านแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ มันก็เหมาะกับการที่เรา แวะกินกาแฟแล้วก็นั่งชิล แล้วก็ถ่ายรูปตามมุมต่างๆเนี่ยมันมีมุมตั้งแต่หน้าร้านเนาะ เข้ามา เขาก็บริการดีนะครับ เข้ามานี่ก็เจอ ส่วนต่างๆที่ ให้เราได้ถ่ายรูปแล้วผมชอบมากเลยคือมันมีความเป็นมิวสิกด้วย มีดนตรีด้วย
อยู่ไหนแม่
มีกีตาร์เนี่ยอย่างเงี้ยมีกีตาร์
กุ้งมีเหรอ
ตั้งสายตรงทุกอันแต่น่าเสียดายนะ เปียโนเล่นไม่ได้ นี่มุมนี้ก็สวย แล้วมีชั้นบนนะมีชั้นบนขึ้นไป เด็กๆชอบมากเพราะว่าเขาแจกลูกอมฟรีนะ แต่อย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวฟันหลอ อันนี้คือชั้นข้างบนนะครับข้างบน ห้ามจับนี่ แล้วมีห้องที่มันมีสัดส่วนต่างๆอ่ะอยู่หลายมุมเลยอันนี้คือ ห้องข้างบนนะแล้วก็มีห้องข้างล่าง แล้วก็มีห้องเล็กๆมุมโน้นนะครับมีลานโล่งๆข้างบน แล้วก็มีห้อง เล็กๆตรงลานนั้นก็มีนะครับ มีลานนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะพาดูทุกห้องเลยอันนี้คือห้องชั้นบนนะนั่งได้เป็น10 คนเลยนะ แล้วก็จะมีมุมสวน นี่ก็มีเกมบอร์ดเกมให้เราเล่นด้วยนะครับ สนุกนะ แล้วเด็กๆชอบนี้ เขาชอบออกทีวีอ่ะแสนดีมาออกทีวีสิ <laughs> <laughs> ก็มีกีตาร์วางทุกมุมเลยนะ ใครแบบอารมณ์ติดๆเนี่ยมาดีดกีตาร์ในสวนนี้ก็ได้ แล้วก็มีเป็น มุมโล่งๆนะมุมนี้ก็สวยนะครับ เป็นแบบวิวธรรมชาตินะ เวลาเรานั่งใช่ปะ เนี่ยนั่ง เออ แล้วก็ ชมสวนไป เป็นอารมณ์บ้านไม้นะ มีที่นั่งเยอะเลย นั่งได้เป็นร้อยอ่ะนะ ส่วนใครแบบอยากเงียบๆนี่มีห้องเล็กๆด้วย นั่งเล่นอูโน่เล่นเกมกัน เขาก็วางไว้ให้ ใครมาเป็นทีมใหญ่ นี่ประมาณ40คนเนี่ยนั่งเราตรงนี้ได้ นี่คุณลุงคุณป้าเขากระหนุงกระหนิงกันอยู่ <laughs> นี่ แวะมาได้นะครับที่ KramBrew กำแพงเพชร